สวัสดีครับเด็กๆวันนี้มาพบกับครูตุ้ยอีกแล้วนะครับเป็นเด็กดีกับของพ่อแม่กันหรือเปล่าครับแน่ครูตุ้ยรู้นะเป็นเด็กดีกันทุกคนเลยใช่ไหมครับเราจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะครับเด็กๆวันนี้ครูตุ้ยมี เรื่องที่จะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะครับวันนี้มีเรื่องของเรื่องเพศครับ ใครรู้บ้างใครเป็นผู้ชายใครเป็นผู้หญิง แน่ลองทายดีครับครูตุ้ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ครูตุ้ยเป็นผู้ชายครับ เก่งมากครับ แล้วเด็กๆล่ะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เรามาดูกันดีกว่านะครับสัญลักษณ์ของเพศชายคืออะไรนะครับด้านนี้นะครับคือสัญลักษณ์ของเพศชายและด้านนี้คือสัญลักษณ์ของเพศหญิง เด็กๆเห็นหรือยังครับว่าอันไหนเพศชายอันไหนเพศหญิงอันนี้เพศชายและอันนี้เพศหญิง ให้เด็กๆทายนะครับว่า อันนี้ เพศชายหรือเพศหญิงครับ ถูกต้องนะครับเพศชายครับ และอันนี้ล่ะครับเพศชายหรือเพศหญิง ถูกต้องนะครับเพศหญิงครับเก่งมากเลยนะครับเด็กๆแล้วถ้าเป็นสัญลักษณ์อื่นๆล่ะที่เราเจอ ตามห้องน้ำ หรือที่สาธารณะต่างๆนะครับเด็กๆทายออกไหมครับ ถ้างั้นมาลองทายดูนะครับนี่ล่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้ชายครับถูกต้องครับ และอันนี้ล่ะครับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ผู้หญิงถูกต้องครับเก่งมากเลยครับปรบมือให้เด็กๆหน่อยครับ เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วนะครับเรามาพบกับการบ้านของเราดีกว่านะครับการบ้านเรื่องตัวเราเหมือนเดิมนะครับคราวนี้เป็นหน้าที่2เราจะมาดูกันว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับให้เด็กๆนะครับระบายสีรูปที่ตรงกับเพศของตัวเองนะครับ แล้วก็เขียนว่าเด็กชายเด็กหญิงอายุเท่าไหร่ นะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมเขียนให้สวยงามแล้วส่งครูตุ้ยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ